สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่องเจสัก Channel วันนี้ผมก็มีข่าวฟุตบอลมารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ รวมยอดแข้งดวงแตกเจ็บจนชวดบอลโลก 2022 ฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ครั้งนี้ บรรดา 32 ทีมที่ผ่านมาเล่นในรอบสุดท้าย ต่างออกมาประกาศรายชื่อ 26 นักเตะชุดลุยศึก WorldCup 2022 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีนักเตะกว่า 20 รายที่โชคร้ายประสบปัญหาอาการบาดเจ็บ จนต้องพลาดการติดทีมชาติอย่างน่าเสียดาย โดยเฉพาะทีมแชมป์เก่าอย่างฝรั่งเศสที่มีนักเตะเจ็บไปถึง 6 คนมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ รวมถึงคาริมเบนเซม่าเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์กลายเป็นนักเตะดังรายล่าสุดที่ต้องชวดแข่ง ฟุตบอลโลก 2022 เป็นครั้งแรกที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ด้วยเหตุผลด้านสภาพอากาศของประเทศเจ้าภาพอย่างกาตาร์ และช่วงเวลานี้ก็ส่งผลกระทบต่อทีมที่เข้าร่วมแข่งขันอยู่พอสมควร เนื่องจากฟุตบอลโลกครั้งนี้มาแข่งขันในช่วงกลางฤดูกาลของลีกยุโรป แทนที่จะเป็นช่วงนอกฤดูกาลซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ นั่นหมายความว่าผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงสัปดาห์ก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลก จะเสี่ยงต่อการพลาดการแข่งขัน เพราะไม่มีเวลาพักฟื้นตัวเหมือนที่ผ่านๆมา และนี่คือนักเตะตัวท็อปของโลกที่มีอันต้องพลาดลงแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 ครั้งนี้ ฝรั่งเศส 6 คนประกอบด้วย คาริม เบนเซม่า เฟสเนล คิมเพมเบ้ ปอ ป็อกบา เอ็นโกโล กองเต้ ไมค์ เมยอง คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู อาร์เจนตินา 3 คนประกอบด้วย โจวานนี่ โลเซลโซ นิโกลัส กอนซาเลส คัวกิน กอเรอา เยอรมนี 3 คนประกอบด้วย ติมอร์ แวนเนอร์ ฟลอเรน แวก และมาโก้ รอย บราซิล 2 คนประกอบด้วย ดิเอโก้ คาร์ลอส อาตู เมโล อังกฤษ 2 คนประกอบด้วย เบน ซิลเวล และริส เจมส์ โปรตุเกส 2 คนประกอบด้วย ดิโอโก้ โซตา และเปโด เนโต เนเธอร์แลนด์ 1 คนประกอบด้วย จอร์จินิโอ ไวนัลดุม เบลเยียม 1 คนประกอบด้วย อเล็กซิส เซเลแมเกอร์ เม็กซิโก 1 คนประกอบด้วย เซซุส โคโรนา โมร็อกโก 1 คนประกอบด้วย อามิน ฮาริส เซเนกัล 1 คนประกอบด้วย ซาดิโอ มาเน่ สเปน 1 คนประกอบด้วยโซเซ่ กายา นอกจากนี้ยังมีนักเตะดังอีกหลายรายที่แม้จะมีชื่อติดทีมมาด้วย แต่ยังต้องลุ้นหนักว่าจะฟิตทันลงสนามในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ไหวหรือไม่ดังนี้ เจมส์ แมดดิสันจากอังกฤษ คามันดีน ซูเลมาน่าจากกาน่า ซาดา อัสมูนจากอิหร่าน ลาอูล คิเมเนสจากเม็กซิโก ซน ฮึงมินจากเกาหลีใต้ โจ อัลเลนจากเวลส์ เซซ่า อัปปิลีกูเอตาจากสเปน ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ